ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Lifestyle Madame Pimmy Channel นะคะ วันนี้คุณพิมพามาทานข้าวที่ร้านมองดูเรือค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะแนะนำเอ่อเมนูนะคะ ว่าวันนี้คุณพิมมาทานอะไรบ้างนะคะ เมนูแรกกับเมนูสุดโปรดนะคะ นี่ค่ะ ต้มยำพุงไข่ปลานะคะ ก็จะมีพุงปลา มีไข่ปลาค่ะ เป็นปลาช่อนนะคะนี่ค่ะ น่าทานสุดๆ เป็นเมนูสุดโปรดแล้วก็หาทานยากด้วยนะคะ นี่ค่ะ เมนูที่สองนะคะ ก็จะเป็นท้องปลาแซลมอน ท้องปลาแซลมอนทอดน้ำปลาค่ะนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ปลาส้มนะคะ เป็นปลาที่คุณพิมพ์ชอบมากนะคะ แล้วก็ที่ร้านนี้อร่อยด้วยค่ะ ทานกับเอ่อน้ำจิ้มนะคะ เมนูถัดมานี้เป็นคางกุ้งทอดค่ะ คางกุ้งทอดก็ทานกับซอสพริกนะคะ เมนูสุดท้ายนะคะก็จะเป็นยำหอยนางรมค่ะ ยำหอยนางรมนี่ค่ะ หอยใหญ่ๆอวบๆอ้วนๆนะคะ ทานกับเครื่องเคียงก็คือ ยอดกระถินค่ะ นี่ค่ะ ลองชิมไหมคะ เดี๋ยวค่อยทาน เดี๋ยวค่อยชิมเนาะค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงนี้ฝนก็กำลังตกนะคะ ตกเบาๆ เอ่อบรรยากาศกำลังดีค่ะ ทางด้านนู้นนะคะ ก็จะมีวัดค่ะ วัดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนด้านหลังของคุณพิมพ์ด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นที่ที่ให้คนลงไปนั่งถ่ายรูปเล่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองลองชะโงกลงไปนะคะ แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วก็ลงไปถ่ายรูปไม่ได้นะคะ ชิมอะไรดีคะ เดี๋ยว เดี๋ยวชิมพุงไข่ปลานะคะ ให้ดูว่าอร่อยขนาดไหน คุณพิมพ์ก็มาทานที่นี่บ่อยนะคะ เพราะว่าติดใจในรสชาติของต้มยำพุงปลาค่ะ เป่าก่อนนะคะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ ไฟไฟยังดับไม่หมด อืม อร่อยค่ะ ก็รสชาติต้มยำน้ำใสนะคะ ตากล้องคงจะหิวแย่แล้วค่ะ <laughs> <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ เอ่อ ต้มยำ เอ้ย ยำหอยนางรม <laughs> เมื่อกี้ทานต้มยำ อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะคะ เดี๋ยวคุณพิมพ์จะชิมให้ดูนะคะ ทานกับยอดกระถินนะคะ อืม อร่อยค่ะ
เมื่อวานฝนไม่ตก
ใช้ได้ โอเคค่ะ งั้น วันนี้คุณพิมพ์ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปที่ร้านไหน เดี๋ยวคุณพิมพ์พาไปทานนะคะ บ๊ายบาย